A A ส่วนคนนี้ก็ต้องเป็น B โอเค เรียบร้อย พร้อมแล้วเจ้ากับ ready กันเลยด้า
หิวข้าวไหมจะทำให้
หืม
กินข้าวไหม
ยังไม่กินก็ได้ เอาแค่นั้นก่อนไป มาลุยกันเลยครับทุกคน โดต้าก็อยากดู เกมก็อยากเล่นครับทุกคน <laughs> ชีวิตช่วงนี้ มาครับ อันนี้สาม vs สาม สีเหลืองคุณตั้มครับเป็นฝรั่งเศส สีน้ำเงิน คุณ ดี ทู วัน ครับเป็นอเมริกา แล้วก็สีชมพูคุณ เอส อาร์ สามสิบห้า ครับเป็นเกาหลีใต้ ส่วนฝั่งนี้ครับสีส้มครับคุณแจ็คครับเป็นอิรัก แล้วก็สีฟ้าครับสีฟ้านี่คุณแจ็คเหมือนกันนะ โอเค คุณแจ็คเป็นอังกฤษครับ แล้วก็สีแดงครับสีแดงคุณรัสเซียครับเป็นยูรินะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นแมปประจำช่องของเราเนาะ ตรงกลางก็เขียนว่า Black Eagle ว่าจะแก้ทีไรไม่ได้แก้สักที ไม่มีเวลาแก้เลย เดี๋ยวถ้าว่างๆจะพยายามทำแมปออกมาให้เล่นเรื่อยๆเนาะ มาดูใครจะแตกก่อนกัน สวัสดีทั้ง ยี่สิบ ท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นใจผมด้วยนะครับ ใครเข้ามาฝากกดติดตามด้วยเด้อ โอ้กูในการสร้างก็พอๆกันนะ วันนี้เราจะได้เห็นอะไรแปลกๆหรือเปล่า วันนั้นได้เจอกองกำลัง sniper เนาะ sniper จี ไอ Guardian จี ไอ บุก โอ้โห เล่นอย่างดีครับ วันนั้นใครเล่นผมจำไม่ได้ อ่าฝั่งนี้ขยับมาแล้วครับ ขยับรถฐานเดี๋ยวมาตัวนี้น่าจะมาตั้งแล้วก็ลงแร่เก็บแร่เพชรตัวนี้นะครับ มา คนนี้ อ่า แต่ยูริมันได้เปรียบครับ ยูริมันได้เปรียบตรงที่รถแร่มันเคลื่อนที่ได้เนาะ แล้วก็นี่ครับวิ่งเข้ามาเขามีพีระมิดอยู่ตัวนี้อยู่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันยิงถึงหรือเปล่าครับ ตัดมาที นี่ครับ อือหือ เพื่อนตั้งฐานใหญ่ปุ๊บสร้างแร่ตัวนี้ปั๊บเลยครับ เก็บตังค์ครับ เก็บตังค์อย่างไว วิ่งมาตัวนี้เจอรถแร่ฝั่งยูริยิงแตกหมดนะเนี่ย นี่ครับ เอาเอาเอารถแร่ยูริ รถแร่ยูริน่าจะเคลียร์ได้ครับ รถแร่ยูริมันค่อนข้างถึกอยู่แล้วเนาะ แต่ฝั่งนี้รถเกเทียมาครับ เอาสีชมพูมาแล้วครับคุณ เอส อาร์ ฝั่งนี้เขาใช้ตุ๊กๆครับ ตุ๊กๆมารับครับสีส้ม เอาแล้วไง ฝั่งนี้ยังไม่มีอะไรป้องกันทางอากาศนะครับ จะวิ่งตัดรถแร่ไม่ตัดลงแร่ก่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ต้องใช้ตุ๊กๆมาครับ ลงแร่จะแตกแล้วตุ๊กๆมาแล้วครับนี่ครับ มาเคลียร์ได้ครับ แต่ลงแร่จะแตกแต่ไม่แตกเรียบร้อยครับ โอ้ยแตกยังไงครับ เสียหายนะครับ ลงแร่แตกครับว่า อู้แต่ยังมีอีกลงอยู่ตรงนี้อยู่เนาะ ตัดมาที่ฝั่งนี้มาแล้วครับคุณรัสเซียพยายามเข้าคุณต้อมครับคุณต้อมไงใช้การเดียน จี ไอ ครับมารับครับนี่ครับการเดียน จี ไอ มันแก้ทางได้นะครับนี่ครับโอ้โหไปแล้วครับต้องถอยอย่างไวครับ บวกกันไวมากครับ นี่ครับใช้ Black Eagle ครับโอ้โหคุณ เอส อาร์ ครับพยายามมาตัดรถแรกนะ ผลร่มผลร่มของสีน้ำเงินผลร่มสีน้ำเงินลงแต่ลงตรงท้ายนี่ครับแต่ฝั่งนี้ใช้ นี่ครับอุ้ยใช้ ไอ บี มารับแต่ไม่ได้นะครับต้องขึ้น sentry มาครับ pin block pin block pin block อ๋อไม่ใช่ pin block sentry sentry องจังกันได้นะ Engineer มาครับมายึดลงมันสองลงนี้ครับฝั่งนี้ช่วยกันดีมากครับแต่ฝั่งนี้มาแล้วครับนี่ครับ รถถังของฝั่งที่ Getting แข็งก็มาครับอันนี้ของฝั่งคนรัสเซียนะจะบุกคุณ ดี ทู วัน หรือเปล่าครับพยายามตัดรถแรกครับนี่ครับรถแรกแตกแน่นอนแบบนี้ไม่วับกลับด้วยแตกไม่แตกแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห ยังไงฝั่งนี้ก็พยายามใช้นี่ครับรถฐานใหญ่เอ้า รถฐานใหญ่ใคร อู้นี่ครับจะรถฐานใหญ่ฝั่งคุณ เอส อาร์ นะครับพยายามจะออกมาตั้งตรงนี้ครับแต่เขามารับก่อนครับนี่ครับมี ไอ บี มารับด้วยรถแรกแตกไปแล้วครับเอาครับ ไลโน่ก็เริ่มมาแล้วครับของคุณแจ็คครับ ฝั่งสีฟ้าคุณแจ็คยิงกันอังกฤษครับยังไงนี่ครับพยายามมาตัด อือหือ Black Eagle Black Eagle ยังไง Black Eagle เรียบร้อยล่วงครับโอ้โหเสียหายนะครับแบบนี้ครับผลร่วมไปต่อครับลงตรงไหนเนี่ยน่าจะมาลงฝั่งของสีฟ้าแน่นอนครับบินมาแบบนี้โอ้ Battle Lab มาแล้วเรียบร้อยครับทุกคน เห็นแล้วนะลงไหมลงตรงท้ายนี่ครับฝั่งนี้เห็นแล้วครับ มาแล้วครับใช้ Rocketeer มารับครับนี่ครับน่าจะเคลียร์ได้นะ Rocketeer มารับครับ เอ้านี่ครับโอ้โหไปอย่างไวครับคุณ เอส อาร์ ยอมแพ้แล้วครับเจอฝั่งคุณแจ็คที่เป็นอังกฤษนะครับไล่ครับ แต่นี่ครับมาแล้วครับสีฟ้าคุณดีทูวันจะไหวหรือเปล่าครับโอ้ยเจอคุณแจ็คครับวิ่งใส่ครับลงรถไปแล้วเรียบร้อยครับ ลงแร่ลงแร่จะตัดลงแร่เลยไม่ตัดลงแร่เลยครับนี่ครับแต่ฝั่งนี้คนในพีระมิดก็ยิงพายยิงครับแต่ยิงไม่ได้ครับฝั่งนี้ตัดลงแร่ไปก่อนครับตัดฐานเรดาร์ครับฐานที่บินยังไงแตกไหมแตกไหมแตกแล้วเรียบร้อยครับตัดลงแร่ด้วยครับนี่ครับไลโน่ครับของคุณแจ็คมาครับเสริมครับนี่ครับวิ่งเข้าฐานใหญ่เลยครับคุณแจ็คครับ โอ้โหแจ็คสองแจ็คนะครับอือ back to แจ็คหรือเปล่าเนี่ยพยายามตัดรถแร่เหมือนกันครับ โอ้โหเหลือแค่ฝั่งสีเหลืองครับคุณต้อมครับยังไงครับเนี่ย นี่ครับตัดลงไฟฟ้าไปครับเหลือแค่ บาแหลกคนเท่านั้นเองนะโอ้โหมาอย่างไวครับสี่นาทีจะห้าทีนี่ครับเรียบร้อยครับคุณดีทูวันครับตัดมาที่ฝั่งนี้ครับฝรั่งเศสครับคุณต้อมครับมีแกนแคนนอนหนึ่งครับแต่เขาวิ่งเข้าด้านหลังครับมันก็หากันได้ครับรถฐานอีกตัวนี้โอ้โห ต้องครับทันจะวิ่งหนีครับแต่เขาตามได้นะครับแบบนี้เอายังไง อืไม่น่าไหวครับไม่น่าต้านทานไหวนะครับ โอ้โห จี จี เลยครับคุณดีทูวันกล่าว จี จี เลยนะครับ ฝั่งคุณต้อมก็บอกว่า จี จี เหมือนกันครับไม่ไหวครับดูครับมาครับมาเป็นชุดครับมาทั้งสามทีมครับฝั่งหนึ่ง Rocketeer ฝั่งหนึ่ง Grizzly Rhino มาหมดมาครบชุดครับโอ้โหสีแดงก็มาแล้วครับ โอ้โหยอมแพ้แล้วครับไม่ไหวครับอือหือกลายเป็นฝั่งคุณแจ็คคุณแจ็คแล้วก็คุณรัสเซียเป็นฝ่ายชนะไปนะครับในแมตช์นี้ โอ้มันนะครับแมตช์แรกก็มันเลย